และทีมงานผมนะครับมาอยู่อรัญนี้ มันเป็นพื้นที่ป่านะครับ โดยใช้มาตรา สิบสี่ เป็นโรงงานกรีนสีเขียวนะครับ ณ วันนี้นะครับ ปี หกสาม เนี่ย มีการปรับจะขอปรับแก้ อี เอ และเปิดจองนะครับ เกี่ยวกับโรงงาน อาร์ ดี เอฟ หรือเราเรียกทั่วไปนี่คือโรงงานขยะนี่แหละ ประเภท หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วมีประเภท หนึ่งศูนย์ห้า คือคัดแยกขยะ ชาวบ้านตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งเหล่านั้นที่จะเข้ามาคืออะไร รู้อย่างเดียวว่าโรงไฟฟ้า อาร์ ดี เอฟ เนี่ยมีปล่องอุณหภูมิเผาที่ แปดร้อย องศานะครับ มีความปลอดภัย คือสารที่ออกมาสามารถอยู่กับมนุษย์ได้ อยู่กับมนุษย์ได้ครับ เขาบอก แต่จริงๆแล้วมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนทั้งอ่อนแอไม่อ่อนแอ แต่สิ่งเหล่านั้นนะครับ ที่จะเกิดตำบลป่าไร่เราเนี่ย ได้ พูดง่ายๆทั้งจังหวัดสระแก้วเลยนะครับ ไม่มี ดังนั้นเราเห็นว่าข้อกังวลของเราเนี่ย วิธีจัดการเรื่องขยะชุมชนหรืออะไรเนี่ยครับ ตามนโยบายเนี่ย มาแบบไอ้ทำ อี เอ ในเล่มอาจจะไม่สร้างก็ได้ห้าโรง อาจจะสร้างโรงแรกก็ได้ เพราะว่าการขายไฟฟ้านี่มันต้องผ่านกรมไอ้ไฟฟ้าแห่งประเทศไทยซื้อครับ มันก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆตามกำลังซื้อ ดังนั้นนะครับ ในขณะนี้ตอนที่ผม ผม ผมรับทราบข่าวสาร ผมก็ได้ประท้วงหรือคัดค้านตั้งแต่แรกไม่เห็นด้วย เพราะว่าตามนโยบายเนี่ย เอาป่าเราไปไปแลกขยะเนี่ยผมว่ามัน มันไม่น่าจะใช่นะครับ ถือว่าผิดสัตว์ผิดวัตถุประสงค์ที่ ที่หน่วยงานต่างๆ ที่รับปากเรามา ผมก็ที่ผมมีกำลังทำนะครับ ที่ที่อยู่เนี่ยไม่มีกลุ่มอะไรที่มาช่วยเราก็ตั้งโต๊ะมีคนบริจาคน้ำเรื่องน้ำดื่มนะครับ เรื่องเต็นท์เรื่องอะไรก็มาช่วยกัน ก็มีคนเข้าคัดค้านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนที่เขาร่วมนะครับ จุดประสงค์เนี่ยของการทำไฟฟ้านะครับ ผมดูคร่าวๆว่าไฟฟ้าส่วนนี้น่าจะขายเข้าไปในประเทศกัมพูชานะครับ แล้วเราก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในระหว่างการที่มีการตั้งโต๊ะนะครับ เราน่าจะมีลักษณะการเสนอของนโยบายของภาครัฐเนี่ย มันน่าจะมีการจัดการเรื่องขยะชุมชนไทยของจังหวัดใครจังหวัดมันที่ต้องรับผิดชอบนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องย้ายขยะเหล่านั้นข้ามจังหวัด สามสี่ จังหวัด ไม่จำเป็นต้องให้ขยะสิ่งเหล่านั้นต้องไปให้จังหวัดอื่นต้องรับผิดชอบ จังหวัดไหนนะครับ ที่ท่านสร้างขยะท่านต้องรับผิดชอบนะครับ นี่ผมก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยครับ ที่เป็นโรงงาน อาร์ ดี เอฟ เนี่ย บางสิ่งบางอย่างมันจำเป็นต้องมี บางที่แต่ ตรงนั้นนะครับ จังหวัดตรงนั้นต้องรับผิดชอบของตัวของท่านเอง ไม่ใช่ว่าจะเอาจากที่อื่นหรือนำเข้าหรือกากอุตสาหกรรมที่อื่นนะครับทำแล้วท่านรับผิดชอบไม่ไหวเนี่ย ไปโยนให้อีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐนะครับ ผมนี่ก็คนของรัฐกินเงินเดือนรัฐนะครับ ซึ่งผมผมไม่เห็นด้วยนโยบายเนี่ย ซึ่งมันมีความขัดแย้งอยู่ นะครับ นายกมาเนี่ยอบตเนี่ยครับ เทศบาลเนี่ย ไม่เคยคิดที่เรื่องคัดแยกเรื่องขยะเลย เวลาเก็บขยะนะครับ ให้ชาวบ้านแยกแต่ท่านก็ใช้รถคันเดียวนั่นแหละ แล้วเอาไปกบเนี่ยเอาไปถมที่เดียวท่านก็บอกว่าไม่ไหวไม่ไหว จริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นแรกขยะนะครับ ตั้งแต่ชุมชน เรียบร้อยแล้วถึงมาเทศบาลอบตมีที่คัดแยกขยะ ตราบใดประเทศไทยเราถ้าเอาไปฝังเอาไปกองงั้นนะไม่มีวันจบครับ ปัญหาระดับชาติเราต้องแก้ไข แล้วก็โยนมาภาระให้ของลักษณะคนตำบลป่าไร่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ขาดทุนแล้วนะทำอะไรไม่ได้ต้องทำขยะนะช่วยชาตินะ ไอ้ไอ้ลักษณะนี้ผมว่ามันไม่น่าจะใช่ ครับไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าจะใช่ตามนโยบายเนี่ยครับ แล้วการเข้ามาเนี่ยแต่ละโรงนะครับ วางผังไว้ในห้าโรง วางผังนะครับ อี เอ นี่ห้าโรง แล้วหลุมฝังกบอีกสักอีกประเภทหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หก โรงผลิตอีก ซึ่งแผนผัง อี เอ ตัวนี้นะครับ ในโลกนี้ไม่มี มีป่าไร่ที่เดียว นะครับป่าไร่ที่เดียวที่จะมีวางผังไว้ห้าโรงเนี่ย แล้วมีการจองเนี่ยครับจะบอกว่าจองไว้ล่วงหน้าแล้ว นะครับ ตอนนี้กำลังทำ อี เอ อยู่เราก็สู้กันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมาย แต่สิ่งเหล่านั้นนะครับที่สู้เนี่ย ที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในตำบลผมเนี่ย ผู้นำก็เริ่มถอย